สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับครูกุ้งอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 วัฏจักรชีวิต เราจะเรียนในหัวข้อวัฏจักรชีวิตของสัตว์ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ เซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตมีสมบัติอย่างหนึ่งคือ เจริญเติบโตได้ และการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตคือ การที่สิ่งมีชีวิตเพิ่มจำนวนเซลล์ เพิ่มปริมาณสารต่างๆ ภายในเซลล์ทำให้สิ่งมีชีวิต มีขนาดและน้ำหนักเพิ่มขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ จนกระทั่งมีลักษณะเหมือนพ่อแม่เมื่อโตขึ้นมา เรามารู้จักวงจรชีวิตของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกกันนะคะ ดังภาพเป็นวงจรชีวิตของกบ นักเรียนดูรูปที่ 1 ไข่มีรูปร่างกลม มีเมือกหุ้ม ช่วยให้ไข่ลอยอยู่ผิวน้ำ และป้องกันไม่ให้สัตว์อื่นกินเป็นอาหาร ระยะเวลาที่จะเป็นลูกอ๊อด 1 สัปดาห์ นักเรียนดูรูปที่ 2 นะคะ ลูกอ๊อดหรือลูกอ๊อดวัยอ่อน มีหัว มีหาง หางจะยาว หายใจทางเหงือก ระยะเวลาที่จะเป็นลูกกบ 7-10 สัปดาห์ นักเรียนดูรูปที่ 3 นะคะ ลูกกบหรือลูกอ๊อดวัยแก่จะเริ่มมีขางอกออกมา ซึ่งขาคู่หลังจะงอกออกมาก่อน ตามด้วยขาคู่หน้า หางจะค่อยๆ สั้นและเล็กลงไปเรื่อยๆ ปอดเริ่มพัฒนาขึ้นเพื่อการหายใจ ระยะเวลาที่จะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย 10-12 สัปดาห์ นักเรียนดูรูปที่ 4 นะคะ กบตัวเต็มวัย เมื่อกบโตเต็มที่แล้วเหงือกจะหายไป การหายใจจะใช้ปอดแทน และรับออกซิเจนทางผิวหนัง ส่วนหางก็จะหดสั้นลงไป และหายไป พร้อมที่จะดำรงชีวิตทั้งบนบกและในน้ำ เราจะมาเรียนรู้วัฏจักรชีวิตของผีเสื้อกันนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นผีเสื้อที่สวยงาม ต้องผ่านขั้นตอนต่างๆ มากมายเลยทีเดียว และต้องเสี่ยงภัยอันตรายที่มีอยู่รอบด้านนะคะอ่ะนักเรียนมาดูรูปที่ 1 ไข่ ไข่มีรูปร่างต่างกัน บางชนิดมีรูปร่างกลม บางชนิดมีรูปร่างเป็นกรวยนะคะ ในการวางไข่ ผีเสื้อใช้ระยะเวลาเฉลี่ยประมาณ 3-5 วันนะคะ จึงจะฟักเป็นตัวหนอนในรูปที่ 2 ตัวหนอน หลังจากตัวหนอนฟักออกจากไข่แล้ว ตัวหนอนมีลักษณะที่แตกต่างกันไปอีก อาหารอย่างแรกที่ตัวหนอนกินก็คือเปลือกไข่นั่นเอง หลังจากนั้นตัวหนอนจะเริ่มกินใบพืช เริ่มจากกินใบที่อ่อนก่อนนะคะ เมื่อตัวหนอนโตขึ้น สีสันจะเปลี่ยนไปเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะต่อมารูปที่ 3 ดักแด้ เมื่อตัวหนอนโตเต็มที่แล้วจะเริ่มมองหาสิ่งที่จะลอกคราบ เพื่อที่จะเข้าไปในดักแด้ ซึ่งจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลยนะคะ แต่ภายในเปลือกดักแด้นั้น จะมีการพัฒนาต่างๆ ระยะดักแด้ใช้เวลาประมาณ 7-3 วันนะคะ ต่อไปรูปที่ 4 คือตัวเต็มวัยนั่นเอง ผีเสื้อที่มีสีสันสวยงาม เริ่มนับตั้งแต่ออกจากดักแด้โดยผีเสื้อจะใช้ขาดันเปลือกของดักแด้ให้แตกปริออก และผีเสื้อที่มีปีกยับยุยี่นั้น จะออกมาในลักษณะห้อยหัวลง พร้อมถ่ายของเสียที่เป็นสีชมพูออกมาในระยะแรกนะคะ ปีกของดักแด้นั้นจะยังไม่สามารถแผ่บินได้นั่นเอง จึงจำเป็นต้องมีการปั๊มของเหลว ซึ่งของเหลวนี้เราเรียกว่าฮีโมลิม ฮีโมลิมนี้จะฉีดเข้าไปในเส้นปีกนะคะ และต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงในการทำให้ปีกแข็งนะคะ พอที่จะสามารถบินได้ ผีเสื้อสามารถอยู่ได้ 2-3 วัน บางชนิดจะอยู่ได้ 1-2 สัปดาห์เลยทีเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดและช่วงอายุขัยของผีเสื้อนั่นเอง โดยทั่วไปการเจริญเติบโตของสัตว์ที่สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ เริ่มจากไข่ที่ผสมพันธุ์แล้ว มีการแบ่งเซลล์เพื่อเพิ่มจำนวน มีการเปลี่ยนแปลงของเซลล์และเจริญต่อไปเป็นตัวอ่อน ซึ่งเป็นสัตว์ที่ยังเติบโตไม่สมบูรณ์ จนกระทั่งเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ตัวเต็มวัยนี้เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เสื่อมลง สิ้นสุดด้วยการตายนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ไปแล้วนะคะว่า ก่อนที่สัตว์บางชนิดจะออกลูกเป็นไข่แล้วมาฟักเป็นตัว เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คุณครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะคะ กิจกรรมในหน้าที่ 60 ถึงหน้าที่ 65 นะคะ อย่าลืมทำการบ้านมาส่งกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ให้นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ